เช้านี้คุณเปิดมือถือครั้งแรกตอนกี่โมงครับ หลังตื่นนอนได้กี่นาทีเราก็แตะหน้าจอแล้ว ตื่นมาเปิดดูแจ้งเตือน ดูข่าว ดูชีวิตคนอื่น จนบางทีเราลืมดูใจตัวเองไป ส่งข้อความ เลื่อนฟีด ดูคลิป แต่ระหว่างนั้นเคยรู้ตัวไหมครับว่าใจเราอยู่ตรงไหน เรามีทุกอย่างอยู่ในมือ ข่าวสาร ความบันเทิง ความสะดวก แต่สิ่งที่หายไปกลับเป็นใจของเราเอง เราเช็คข้อความวันละหลายครั้ง แต่แทบไม่เคยเช็คเลยว่าใจเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เราอยู่ในโลกที่เสียงดังมากครับ ทุกสิ่งแย่งความสนใจจากเรา เสียงแจ้งเตือน เสียงข่าว เสียงคลิปที่เล่นอัตโนมัติ แต่เสียงเดียวที่เราแทบไม่ได้ฟังเลย คือเสียงของใจตัวเอง เราเปิดดูชีวิตคนอื่น จนลืมดูชีวิตตัวเอง เรามีข้อมูลมากขึ้น แต่กลับมีสมาธิน้อยลง ผมไม่ได้จะบอกว่าโทรศัพท์ไม่ดีนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ต้องรู้เท่าทัน เพราะบางทีเราอาจไม่ได้ใช้มันเท่าที่เราคิด แต่อาจปล่อยให้มันใช้ใจของเราอยู่เงียบๆ เคยไหมครับ บอกตัวเองว่าจะดูแค่ ห้า นาที แต่พอรู้ตัวอีกทีก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วพอวางมือถือ ใจกลับไม่สงบ อยากเปิดอีก อยากรู้อีก อยากไม่อยู่เฉยๆ เราคิดว่าเราแค่เบื่อ แต่จริงๆ แล้วเราไม่คุ้นกับความเงียบ แต่รู้ไหมครับ ความเงียบนี่แหละ คือจุดที่ใจเราเริ่มได้พักจริงๆ เรากำลังอยู่ในยุคที่ทุกอย่างเร็วขึ้น แต่จิตใจกลับช้าลงและเหนื่อยลงโดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับ วันนี้ธรรมใจไขปัญหา อยากชวนคุณมาหยุดสักนิด วางมือถือไว้ข้างตัว หลับตาลง แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วลองถามใจดูเบาๆว่า ตอนนี้ใจฉันอยู่ตรงไหน
เมื่อก่อน เวลาเราพูดถึงคำว่า สมาธิสั้น เรามักจะนึกถึงเด็กที่นั่งนิ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่หลายคน รวมถึงตัวผมเองในบางวันก็อาจกำลังมีอาการนั้นอยู่เหมือนกัน เพียงแต่เราไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง ในยุคที่เราถูกสิ่งเร้ารุมล้อมตลอดเวลา สมองของเราถูกฝึกให้เปลี่ยนความสนใจอย่างรวดเร็ว งานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่า คนยุคดิจิตอลมีแนวโน้มจดจ่อได้น้อยลงเรื่อยๆ นั่นไม่ใช่เพราะเราโง่ลงนะครับ แต่เพราะโลกทุกวันนี้มันกระตุ้นเราตลอดเวลา จากจอหนึ่งไปอีกจอหนึ่ง จากข่าวหนึ่งไปอีกข่าวหนึ่ง จากคลิปหนึ่งไปอีกสิบคลิป โดยที่ใจเรายังไม่ทันได้พักเลยสักครั้ง สมองของเราชินกับสิ่งที่สั้น เร็ว และเปลี่ยนอยู่ตลอด จนพอมาเจอความเงียบ หรือสิ่งที่ต้องใช้เวลา เรากลับรู้สึกเบื่อ เหงา หรือว่างเปล่า นั่นไม่ใช่เพราะเราไม่มีสมาธิ แต่มันคือใจเราที่เหนื่อยจากการถูกกระตุ้นมากเกินไป ในทางจิตวิทยา เขาเรียกว่าโดปามีน overload สมองชินกับความตื่นเต้นสั้นๆ พอขาดสิ่งเร้าก็ไม่สบายใจ แล้วเราก็หาสิ่งใหม่มาปลอบใจอีก วนซ้ำไปเรื่อยๆ เหมือนเครื่องยนต์ที่ไม่มีวันดับ ทุกครั้งที่เราดูคลิปสั้นๆ หรือได้รับการแจ้งเตือน สมองจะหลั่งสารชื่อว่าโดปามีน สารแห่งความสุขชั่ววูบ มันทำให้เรารู้สึกดีทันทีที่เห็นสิ่งใหม่ๆ พอหยุดไม่ได้ เราก็จะหาสิ่งกระตุ้นต่อไปเรื่อยๆ และยิ่งเราถูกกระตุ้นบ่อยเท่าไหร่ สมองจะยิ่งปรับตัวให้ทนความนิ่งไม่ได้ พอไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีสิ่งดึงดูด เราจะรู้สึกว่าง เบื่อ เหงา แล้วก็กลับไปเปิดจออีก วงจรมันเลยวนอยู่แบบนั้นครับ แต่ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านเรียกอาการแบบนี้ว่า จิตฟุ้งซ่าน คือใจที่ไม่อยู่กับปัจจุบัน ไหลไปตามอารมณ์และสิ่งกระตุ้น จิตฟุ้งซ่าน มันไม่ผิดหรอกครับ มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ เหมือนน้ำที่ถูกลมพัด ย่อมกระเพื่อมเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราหยุดพัด น้ำก็จะนิ่งเอง โดยไม่ต้องฝืน พระพุทธเจ้าตรัสว่า รากของความฟุ้งซ่าน มาจากอวิชชา ตัณหา อุปาทาน อวิชชาคือความไม่รู้ตามจริง ไม่รู้ว่าใจเราถูกสิ่งภายนอกพาไป ตัณหาคือความอยากรู้ อยากเห็น อยากไม่พลาดสิ่งใหม่ๆ และอุปาทานคือการยึด ยึดกับสิ่งที่อยากจนใจเหนื่อยไม่รู้ตัว เมื่อเราไม่เห็นตามจริง ก็อยากควบคุม อยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ แต่ชีวิตไม่เคยเป็นไปตามใจเราได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ บางครั้งเราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะเราไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นต่างหาก เราคิดวนกับคำว่าทำไม และถ้า จนใจไม่เคยได้อยู่กับตอนนี้เลย ในมุมมองทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า overthinking การคิดซ้ำ คิดวน จนใจไม่พัก สมองของเรามีระบบที่ชื่อว่า Default Mode Network ซึ่งทำงานเวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย แต่แทนที่จะพัก มันกลับพาเราไปคิดเรื่องอดีตหรืออนาคต ยิ่งเครียด สมองส่วนนี้ยิ่งทำงาน เราเลยคิดวนโดยไม่รู้ตัว เหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ เราคิดวนกับคำว่าทำไม และถ้า จนใจไม่เคยได้อยู่กับตอนนี้เลย ในทางจิตวิทยา ใจว้าวุ่นเพราะสิ่งเร้าภายนอกมากเกินไป แต่ในทางธรรมะ ใจฟุ้งซ่านเพราะสิ่งภายในที่เรายังไม่รู้เท่าทัน ทั้งสองอย่างจริงเหมือนกันครับ ต่างกันแค่ระดับของการมอง จิตวิทยามองที่สมอง แต่ธรรมะมองที่ใจ เมื่อเราฝึกสติ เรากำลังคืนอำนาจให้ใจกลับมารู้เท่าทัน ซึ่งช่วยได้ทั้งทางจิตวิทยาและทางธรรมะ ใจเริ่มจดจ่อขึ้น สงบขึ้น และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เวลาที่เราเริ่มรู้ตัวกับลมหายใจ แค่รู้ว่า ตอนนี้เรากำลังหายใจอยู่ ไม่ต้องบังคับให้ยาวหรือสั้น แค่รู้เท่าทันเท่านั้นเอง ทุกครั้งที่เรากลับมารู้ตัวได้ นั่นคือช่วงที่สมาธิเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วครับ บางทีเราไม่ต้องหนีจากเทคโนโลยีหรอกครับ แค่รู้เท่าทันว่ามันกำลังพาใจเราไปไหน เมื่อเรารู้ทัน เราก็เริ่มมีอิสระ ไม่ต้องหนีโลก แต่เลือกได้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไร
เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมใจถึงว้าวุ่นง่ายในยุคนี้ ทั้งจากสิ่งเร้าภายนอก และความอยากภายในที่เราไม่รู้เท่าทัน ขั้นต่อไปคือการเยียวยาใจให้ค่อยๆ กลับมาสงบอีกครั้งครับ ในทางจิตวิทยา เขาพบว่าเวลาสมองถูกกระตุ้นบ่อยๆ สมาธิจะสั้นลง เพราะสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์และการจดจ่อ หรือ prefrontal cortex ทำงานหนักเกินไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ การฝึกภาวนาหรือการอยู่กับลมหายใจ กลับช่วยฟื้นฟูสมาธิของสมองส่วนนี้ได้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ การฝึกจิตหรือภาวนาไม่ได้หมายถึงการนั่งหลับตาเฉยๆ แต่คือการกลับมารู้ทันใจตัวเองทีละขณะครับ เวลาฝึกภาวนาเราไม่ได้ทำเพื่อให้ใจหยุดคิด แต่เราฝึกให้ใจรู้ว่า ตอนนี้มันกำลังคิดกำลังรู้สึกอะไรอยู่ เหมือนเราค่อยๆ พาใจกลับบ้าน จากโลกที่ดึงเราออกไปตลอดเวลา ภาวนาจึงเป็นเหมือนการชาร์จพลังใจที่ช่วยให้สมองได้พัก และช่วยให้ใจเริ่มนิ่งขึ้นอีกครั้ง จากเดิมที่สมาธิสั้นจดจ่อยาก ใจก็เริ่มมีพื้นที่ว่างให้สงบได้มากขึ้น เรามาลองฝึกสักครู่กันครับ หายใจเข้าลึกๆ รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกยาวๆ รู้ว่าหายใจออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องห้ามความคิด แค่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังหายใจอยู่ ในทางจิตวิทยา การรู้ตัวแบบนี้จะทำให้สมองส่วนที่ควบคุมความเครียด หรืออะมิกดาลาคลายตัวลง ส่วนในทางธรรมะ คือการเกิดของสติ ใจที่รู้เท่าทันไม่ไหลไปตามอารมณ์
เมื่อเราฝึกบ่อยๆ ใจจะเริ่มคุ้นกับความสงบ จากเดิมที่สมาธิสั้นก็จะค่อยๆยาวขึ้น และในวันหนึ่ง เราจะรู้ว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหา แต่มันอยู่ตรงนี้ ในลมหายใจทุกครั้งที่เรากลับมา
เมื่อใจเราเริ่มสงบลงสักนิด ขั้นต่อไปคือการพาใจนั้นกลับไปใช้ในชีวิตจริงครับ หลายคนคิดว่าการฝึกสติต้องอยู่ในที่เงียบๆ ต้องนั่งนิ่งหลับตา แต่จริงๆ แล้วเราฝึกได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะชีวิตประจำวันนี่แหละครับ คือสนามฝึกของใจ ตอนเดินก็ให้รู้ว่าเดิน ตอนกินก็ให้รู้ว่ากิน ตอนทำงานก็ให้รู้ว่าใจเรากำลังตึงหรือผ่อนคลาย แม้แต่ตอนใช้มือถือ ลองหยุดสักวินาทีก่อนจะเลื่อนหน้าจอ แล้วถามใจว่า ตอนนี้เรากำลังทำเพราะอะไร เพียงเท่านี้ ใจเราก็เริ่มกลับมาหาเราแล้วครับ เราลองตั้งช่วงเวลารู้ตัวเล็กๆ ในแต่ละวัน ก่อนนอนเพียงหนึ่งนาที หรือหลังตื่นนอนแค่สามลมหายใจแรก ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วพูดกับใจเบาๆว่า ฉันกลับมาอยู่กับตัวเองแล้ว ไม่ต้องพยายามสงบครับ แค่รู้ว่าตอนนี้เรากลับมาหาใจของเราอีกครั้ง เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ในทางจิตวิทยาสิ่งนี้เรียกว่า Micro Mindfulness Practice คือการฝึกรู้ตัวสั้นๆ หลายครั้งต่อวัน ช่วยลดความเครียด และทำให้สมองส่วนควบคุมอารมณ์แข็งแรงขึ้น จนเราเริ่มรับมือกับสิ่งรอบตัวได้อย่างสงบมากขึ้นครับ ชีวิตจริงไม่มีใครนิ่งได้ตลอดเวลา แต่สิ่งสำคัญคือ เรารู้ทันใจตัวเองบ่อยขึ้นก็พอครับ เพราะเมื่อเรารู้ทัน โลกอาจยังหมุนเร็วเหมือนเดิม แต่ใจเราจะไม่หมุนตามอีกต่อไป เพียงเริ่มจากการรู้ตัวกับลมหายใจในวันนี้ แล้วใจที่สงบจะค่อยๆ กลับมาหาเราเอง สมาธิไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือเพื่อนร่วมทาง ที่จะพาชีวิตเราให้สงบขึ้นได้ในทุกๆวัน และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้ครับ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาแบบไหน ธรรมะยังคงเป็นเพื่อนที่เงียบสงบ ที่พร้อมเดินเคียงข้างเราเสมอ ขอบคุณที่อยู่ร่วมทางกันในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของธรรมใจไขปัญหา
ธรรมะใจไขปัญหา เมื่อชีวิตพบปัญหา ให้ธรรมะเป็นเพื่อนนำทาง